ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เทรดมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกวนลูปวนอ่างอยู่ คือมันมันไม่ไปไหนมาไหนสักทีนะครับ แล้ววันๆเราก็เอาแต่นั่งเฝ้าจอว่ากราฟจะไปยังไงนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมันใช้ได้ใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ผมเรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญของนักเทรดเลยนะครับ คือการ Backtest นี่แหละนะครับ การ Backtest เนี่ยมันคือการย้อนนะครับ เอากราฟในอดีตนะครับ มาสุ่มแล้วลอง test ระบบที่เราเทรด หรือเราเรียนมา เราเคยไปเรียนหลายๆสถาบันมาเนี่ย เราลองเอาสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมาลอง test ดูว่ามันถูกหรือไม่ถูกนะครับ ไม่ต้องไปมั่วหน้างาน ไม่ต้องไปเสียเงินด้วยนะ test ดูก่อนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกทุกคนก่อนคือ เราควรจะลงทุนนะครับ คำว่าลงทุนคือลงทุนซื้อ TradingView นะครับ แค่โปรแกรมเริ่มต้นก็ได้นะนะครับ แค่โปรแกรมเริ่มต้นเนี่ย อย่างผมผมก็ซื้อแค่โปรแกรมเริ่มเริ่มต้นมา Backtest นะครับ ส่วนการ Backtest มีอะไรที่สำคัญบ้าง เดี๋ยวเรามาพูดกันในคลิปนี้ครับ โอเคนะครับ การ Backtest นะครับ พูดถึง TradingView ก่อนนิดนึง TradingView นะครับ TradingView เนี่ยเป็นโปรแกรมที่สามารถดูกราฟได้ทุกทุกอย่างเลยเนาะ ไม่จำเป็นต้องดูแค่ทองอย่างเดียวนะครับ เราสามารถดูหุ้นกองทุนนะครับ ฟิวเจอร์ คริปโต ได้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่หลักๆเราก็จะเน้นดูทองนะครับ ทีนี้ถ้าเราเข้ามาในโปรแกรมนะครับ ถ้าคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เนาะ ก็เราก็กดค้นหากราฟนะครับ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเราเทรดทองกัน เราก็พิมพ์ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี โบรกเกอร์ที่ผมจะค่อนข้างที่จะแนะนำให้ลองใช้กราฟเขาดูส่วนมากผมจะใช้ โอ เอ็น ดี เอ นะครับ จริงๆมันก็ใช้กราฟได้ทุกโบรกแหละ แต่ว่า โอ เอ็น ดี เอ เนี่ยค่อนข้างหลายๆคนค่อนข้างรีวิวดี ผมก็เลยใช้กับเขานะครับ แต่ผมไม่ได้เปิดโบรกกับเขานะนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นหลักในการมองกราฟ ทีนี้ครับสิ่งที่สำคัญนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า กราฟเนี่ยมันก็มีหลากหลาย time frame อืมหลากหลาย time frame มากครับ เราสามารถกดรูปดาว ถ้าคนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ กดรูปดาวไว้ว่าเราดู time frame อะไรบ่อยสุด อย่างตัวผมเองเนี่ยผมกดดาวไว้ที่ time frame หนึ่งนาที ห้านาที สิบห้า สามสิบ หนึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมงครับ มันก็จะขึ้นเป็นแถบนี้ เวลาเราจะเปลี่ยน time frame ในการมองนะครับ มันก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ดูได้ทุกๆ time frame เลย มันก็จะง่ายดี เราไม่ต้องไปกดอย่างเงี้ยเนาะ ง่ายดีนะครับ ทีนี้เครื่องมือครับ เครื่องมือที่จำเป็นสำหรับคนเทรดอย่างผมเนี่ยเทรดกราฟเปล่า ผมก็จะไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรเยอะแยะเนาะ สิ่งที่สำคัญครับคือนี่ก่อนเลยนะครับอ๋อเอาตัวบนก่อน ตัวบนก่อนนะครับ เราเรียกว่าเป็นเมนูไลน์หรือเมนูเส้นนะครับ เมนูเส้นที่เราควรจะใช้งานเนี่ยนะ ผมว่าจำเป็นมากๆคือเมนู Trend Line ครับ ก็คือเส้นนี้ เวลาที่เราเปิดมาเนาะ เรากดรูปดาวนะครับ เรากดรูปดาวไว้เป็น ถ้าเรากดรูปดาวนะ แถบเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือลัดเนี่ย มันจะขึ้นมาอยู่อยู่ข้างๆ อย่างเงี้ย ให้เราเลือกใช้นะครับ เราไม่ต้องไปเที่ยวกดหาอย่างงี้เนาะ กดเครื่องมือนี้นะครับ เป็นเส้น Trend Line อ่ะ อย่างผมก็จะกดไว้อย่างนี้ อ่ะ เส้น Trend Line เนี่ยมันสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ มันเอามาในการ ดู ว่ากราฟเนี่ยมีการเฉียงขึ้นเออหรือส่วนมากผมไม่ได้เอามาใช้ในการทำเฉียงเนาะผมผมเอามาใช้ในการขีดเส้นตรงนะครับเพราะว่ามันสะดวกดีเนาะเราเริ่มต้นจากกราฟจุดนี้สมมุติว่า จุดนี้แล้วกัน อ่ะจุดนี้เป็นแนวรับจุดนี้เป็นแนวรับผมก็จะขีดตรงนี้ว่าเป็นแนวรับไว้นะครับแล้วก็ ข้อดีของ TradingView เนี่ยคือมันสามารถ เขียนอะไรลงไปในเส้นก็ได้ยกตัวอย่างเช่นผมเอาเส้นนี้มาวางตรงนี้นะครับ เวลาเราจะแก้ไขเรากด double click เนาะ double click เข้าไปนะครับเราสามารถปรับตัวหนังสือเช่น ผมจะเขียนว่าแนวรับแล้วกันนะครับแนวรับอุ้ย แนวรับ แบบนี้ โอเค ถ้าสมมุติว่าตัวหนังสือมันรู้สึกว่าโอ๊ยมันเล็กเกินไปนะครับเราก็สามารถปรับขนาดไซส์ของเขาเนี่ย ให้พอดีกับที่ตาเราเห็นนะครับอาจจะเป็นยี่สิบอย่างนี้ก็ได้เนาะ แนวรับเราอาจจะปรับสีเส้นนะครับเราตรงกดตรงรูปปากกานะ แล้วก็ใส่เป็นสีฟ้าเข้าไป ข้อดีอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าเรา จำ time frame ไม่ได้เราอาจจะใส่ชื่อเข้าไปว่าเป็นแนวรับของ เอช โฟร์ อ้าวขอไปครับ เอช โฟร์ แบบนี้ นะครับเราบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราไปย่อย time frame แล้วกราฟเนี่ยมันวิ่งลงมา แบบนี้ กราฟมันวิ่งลงมาเราจะได้รู้ว่าไอ้เส้นที่เราขีดไว้เนี่ยมันเป็นแนวรับของ time frame อะไรนะครับก็จะได้ไม่ต้องใช้เส้นหลายๆสีเนาะโอเคทีนี้นะครับการที่เราวาดไว้แบบนี้ งานที่เราวาดไว้อย่างนี้นะครับเราก็สามารถเซฟได้ด้วยนะอืมมันสามารถเซฟไว้เผื่อเราจะเรียกใช้งานมันยกตัวอย่างเช่นอีกเส้นหนึ่งที่ผมใช้งานนะเดี๋ยวแป๊บนึงจริงๆมันเหมือนกันหมดเนาะผมใช้เส้นอ่าเนี่ยนะครับ horizontal ray นะครับคือเส้นที่ระบุว่าเราเริ่มขีดจากตรงไหนสมมติเราเริ่มขีดจากตรงนี้มันก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับผมจะใช้แบบนี้คล้ายๆเส้นเมื่อกี้แต่ว่าถ้าเป็นเส้นนี้มันจะขีดยาวไปจนสุดจอเลยนะครับเราเลื่อนไปเท่าไหร่มันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับโอเคเหตุผลที่ ผมไม่ใช้เส้นแบบแบบนี้ horizontal line เนี่ยเพราะว่า ผมจำไม่ได้ว่าผมเริ่มขีดจากตรงไหนนะครับถ้าสมมติเราใช้เส้นอย่างเงี้ย มันจะขีดทะลุทะลุทะลุไปหมดทุกคนก็จะโฟกัสยากว่าเราเริ่มขีดจากตรงไหนฉะนั้นแล้วใช้เส้นนี้ดีกว่าครับถ้าจะใช้ใช้เส้นนี้เนาะ เส้น ray เนาะ horizontal ray ก็คือเส้นแนวนอนนะครับจากตรงนี้ ทีเนี้ยตัวผมเองเนี่ย มีการบันทึกข้อความไว้ว่าสมมติว่านี่คือแนวรับนะครับแนวรับ แบบเอาโทษทีครับ อ่าสมมติว่านี่คือรับ เอช โฟร์ ผมเขียนว่า เอช โฟร์ ส่วนใหญ่ผมจะแทนสีมันด้วยสีฟ้าเพราะว่าเราจะใช้แนวรับเป็นสีฟ้าอ่าหรือบางคนอาจจะแทนแนวต้านเป็นสีแดงนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้การ บันทึก template ไว้ว่าอ่าผมเคยบันผมเคยให้ตัวหนังสือเนี่ย จากอ่าจากตรงกลางนะครับให้ไปอยู่ฝั่งขวามือสุดเนาะเราก็สามารถปรับได้นะครับให้อยู่ขวามือสุดแล้ว เราก็บันทึกไว้ว่าเรา save as เข้าไปนะครับว่าอันนี้คือแนวรับ เอช โฟร์ เราสามารถบันทึกอย่างนี้ได้เลยนะ ว่าแนวรับ เอส โฟร์ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด save นะครับ เวลาเราจะเรียกใช้งานนะครับ สมมุติเรากดเส้นออกมา สมมติผมลบเส้นทิ้งนะ ผมกดเส้นออกมาแบบนี้ เราก็สามารถไปกดตรงนี้ครับ ตรง template ครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า รับ เอส โฟร์ แบบนี้ มันก็เรียกใช้งานได้เลย หรือเราจะขีดแนวต้าน เราก็เอาเส้นมาแปะไว้ตรงนี้ แล้วเราก็เรียกใช้งานแนวต้าน เอส โฟร์ แบบนี้ง่ายนะ ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยใช้งานเส้นอะไรบ้าง เออ แล้วก็ใช้ time frame อะไรบ้าง เราก็สามารถขีดอย่างนี้ได้เลยนะครับ งั้นเมนูเส้นเนี่ยผมจะใช้อยู่ สอง อย่าง ก็คือเส้น trend line กับเส้น horizontal ray ก็คือเส้นที่ขีดแนวนอนนะครับ กับเส้นที่เอาไว้ขีดอย่างนี้ บางครั้งเนี่ยผมก็จะเอาเส้นอย่างนี้เอาไว้ขีดทะแยงดูบ้าง บางครั้งมันจะมีเรื่องของ chart pattern คำว่า chart pattern คือกราฟเนี่ยมันจะมีบางจังหวะครับที่มันเฉียงเฉียงขึ้นไปอย่างเงี้ย เราอาจจะใช้วาดดูเบื้องต้น อ๋อ มัน มันใกล้เคียงไหม อืม ถ้าเราอยากให้เส้นมันตรงนะครับ สมมติเราอยากขีด เฮ้ย มันตรงไหม กราฟเนี่ยมันมีการขึ้นมากวาดไส้กวาดอะไรหรือยังนะครับ เราสามารถกดที่เส้นนะครับแบบนี้ แล้วกด shift เส้นมันจะตรงทันทีนะผมกดตึ๊บ มันก็จะตรงทันทีแบบนี้นะครับ โอเค เส้นแบบนี้ก็ตั้งชื่อได้เหมือนกันเนาะนะก็อยู่ที่ว่าเราชอบเส้นหนาเส้นทึบแบบไหนก็แล้วแต่เราเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยถ้าเป็นเส้นลักษณะอย่างเงี้ยส่วนมากผมใช้เป็นเส้นประ เส้นประก็คืออย่างนี้ อืม แล้วก็ขนาดหนึ่งมันจะได้ไม่รกหูรกตาเนาะแบบนี้นะครับ โอเค นี่คือเมนูที่เป็นเส้น อ่ะทีนี้มันจะมีเมนูเพิ่มเติมครับที่เราจะใช้ต่อมานะครับสำหรับคนที่ใช้พวก Fibo นะครับ Fibonacci Fibo Retracement Fibo อ่า Circle อะไรก็ตามนะครับ มันจะอยู่ในแถบเมนูนี้นะครับ อ่า ทีนี้ส่วนพวก pattern ต่างๆเนี่ย ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้ก็ข้ามไปเนาะ ส่วนตัวผมผมจะใช้นี่เลยครับ Projection ก็คือเอาไว้ใช้ในการมองอ่าจุด ที พี เอส แอล จำลอง ที พี เอส แอล นะครับ มันจะมี long position นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คืออ่าอะไรนะ ซื้ออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ short นะครับ short position ก็คือขายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมวางอย่างนี้ลงไปนะครับ มันจะเป็นการจำลองว่าจุดนี้คือจุดที่เราเข้าซื้อ เวลาเราจะเอาไป backtest ยกตัวอย่างนะครับ ผมตัดกราฟมาตรงนี้ อืม สมมุติเราจะเข้าหน้า buy นะครับ จะเข้า buy แล้วเอาตรงนี้นะครับ เราดูตรงเส้นกลางนะ เส้นกลางคือราคานะครับ ราคาที่เราใช้เทรด เช่น เส้นกลางตอนนี้มันอยู่ที่ สองเจ็ดหนึ่งสามจุดแปดเก้า อย่างนี้นะ เวลาเราเอาเส้นไปวางครับ วางแบบนี้ เราก็สามารถกำหนดได้ว่าเราจะ เอส แอล ตรงไหน เช่น เราดันไปว่าเราจะยอมแพ้ตรงนี้นะครับ เราก็ดันตรงนี้ขึ้นมาข้างล่าง ที่ใต้ฐานนี้นะ นี่คือจุดที่เราจะยอมแพ้นะครับ จะยอมแพ้ก็คือตรงนี้ ตัวนี้นะครับ มันจะคำนวณให้เราว่า อ่า เราเนี่ย ถ้าเราแพ้เนี่ย เราแพ้กี่จุด อืม อย่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นว่า สี่หนึ่งสอง เห็นตรงนี้ไหม สี่หนึ่งสอง คือถ้าเรา เอส แอล เนี่ย คือ สี่ร้อยสิบสอง จุด อืม ส่วน ที พี สมมุติเรา ที พี ตรงแนวต้านแบบนี้ครับ ที พี มันจะขึ้นมาว่า สี่หกสาม เห็นไหม สี่หกสาม ก็คือ สี่ร้อยหกสิบสาม จุด และเขาก็จะคำนวณให้เราว่า จุดนี้คือ risk reward ratio นะครับ อัตราส่วนที่เราแพ้ชนะคือ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดหนึ่งสาม หมายความว่าเราแพ้เนี่ยเราเสีย หนึ่ง ถ้าเราชนะเราจะได้ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่า อืม สมมติถ้าเราจะเอาอ่า risk reward ratio หรืออัตราส่วนชนะ สอง เท่า เราก็ยืดออกไปครับ มันจะขึ้นมาเป็นเลข สอง แบบนี้ เราเรียกว่า อาร์ อาร์ หรือ อาร์ อาร์ สอง นะครับ ก็คือชนะ สอง เท่าจากอัตราส่วนที่แพ้ อ่ะ บางคนก็ปิดสั้นนะครับ เราก็จะดูก่อน เฮ้ย ระยะมันคุ้มไหมที่เราจะเข้านะครับ ทีนี้ถ้าเรา backtest เนี่ย เวลากราฟมันวิ่งไปจริงแล้วกันเนาะ กราฟมันวิ่งไปจริงนะครับ มันก็จะคำนวณให้เราด้วยว่าตอนที่เราเข้าอยู่เนี่ย เราบวกไปแล้วกี่จุด อืม สมมุติเรา forward test ไปเลยนะครับ ตอนนี้มันจะขึ้นมาว่า หนึ่งสองหก ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก จุดนะครับ test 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 ไปเรื่อยๆ อ่า อย่างเงี้ย ถ้ามันขึ้นไปจนสุดนี้แปลว่าเรา ที พี เหมือนเราเทรดจริงอ่ะนะครับ เราวาง เอส แอล ที่ราคานี้ อ่า ที พี ที่ราคานี้นะครับ มันก็จะขึ้นเหมือน ที พี เอส แอล ให้เรา อย่างนี้เนาะ โอเค นี่ short position long position ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าส่วน อ่า ฝั่งขาลงนะครับ เราก็ใช้ short position ก็คือตัวนี้ในการจำลองว่ามันลง เอส แอล อาจจะหลังไส้แบบนี้ สมมติเราบอกว่า เอส แอล หลังไส้ มันก็จะขึ้นมาว่า สองร้อยเจ็ดสิบ จุดนะ ถ้า ที พี ล่ะ ที พี แนวรับก็คือ อ่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด อ่า นี่คือ sell นะครับ อ่า ระยะมันจะได้ สองจุดแปดแปด เท่า อืม ลองดู สมมติเราคลิกไปอย่างนี้ครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ถ้ากราฟลงจริงนะครับ เราก็ได้เงิน แต่ถ้ากราฟย้อนขึ้นไป สมมติว่ากราฟมันย้อนขึ้นไปชน เอส แอล อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาก่อนว่า เอ้ย เราโดน เอส แอล ก่อนนะครับ เป็นอย่างนี้ โอเค งั้นแปลว่าเราสามารถจำลองได้เลยนะครับ เราสุ่มกราฟมั่วๆไป สมมติผมสุ่มกราฟมั่วๆก่อน เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะครับว่าสุ่มยังไง สุ่มกราฟมั่วๆไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราบอกว่า เฮ้ย เนี่ย เดี๋ยวกราฟมันจะต้องขึ้น เราก็เลย buy ตรงนี้ เหมือนเราเทรดจริงเลยนะครับ เอส แอล หลังไส้ ที พี เนี่ย เราเอาแค่ อ่า ตรงนี้แล้วกัน ที พี ตรงนี้แล้วกัน สมมติเราบอกอย่างนี้นะครับ มันก็จะคำนวณให้เราว่า ที พี เรา หนึ่งพัน จุดนะ เอส แอล เรา เจ็ดร้อย จุด เรารับได้ไหม ถ้าเรารับได้เราเปิดหลอตเท่าไหร่ล่ะ เราเปิด lot size สัก ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง เราเปิด lot size ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ สมมุตินะ อ่า เราก็เอา ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย มาคูณ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด แปลว่าถ้าเราเสียเราจะเสีย เจ็ด เจ็ดสิบสี่ เหรียญ ใช่ไหม ก็คือเอา เจ็ดร้อยสี่สิบแปด คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเราชนะเราจะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ จุด ก็คือ อ่า หนึ่งร้อยสิบ เหรียญ อ่า หนึ่งร้อยสิบ กว่าเหรียญนะครับ อ่ะ สมมติเรา next ไปครับว่า สมมติเรา forward test นะ ตึ๊บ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  อย่างเงี้ย ว่าเราไปถูกทางไหม ถ้ามันขึ้นไปก็คือเราได้กำไร อ่ะ อย่างนี้คือ ที พี นะครับ ก็คือเราได้กำไร พอกราฟไปถึงจุดราคาที่เราพอใจเนี่ย ราคานี้นะ มันคือราคา มันจะขึ้นมาเป็นตัวเลขตรงนี้นะครับ สองหกหนึ่งศูนย์ นี่คือ ที พี เรา นี่ก็คือเรา อ่า บวกและได้เงินนะนะครับ ก็มันทำให้เราเนี่ย สามารถไปคำนวณในพอร์ตจริงเราได้ว่า เราจะเปิดกี่ล็อตบางคนเนี่ยกดไปก่อนคิดทีหลังมันไม่ได้นะคือสมมติเรากดออเดอร์ไปเลย ศูนย์จุดหนึ่ง แต่เราลืมดูเลยว่าระยะ เอส แอล เราเนี่ยมันตั้งเจ็ดร้อยจุดเนี่ยจากจุดที่เราเข้าอ่ะ นั้นทีเนี้ยเรารับไม่ได้ที่จะเสียเงินเท่านี้นะครับมันทำให้เราสามารถคำนวณได้ก่อนว่าเราจะเปิดกี่ล็อตเนาะในหน้างานจริงนะครับนี่คือเอาเป็นฝั่งซื้อฝั่งขายนะครับสามารถไปจำลองการซื้อการขายจริงได้ทีนี้ ฟังก์ชันที่ผมให้ความสนใจอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เป็นเส้นนะครับอ่ามันจะอยู่ในเมนูพวกเขียนเขียนทั้งหมดเลยนะครับคืออ่าเส้น path นะครับเส้น path คือเส้นนี้นะครับเส้น path คือเป็นเส้นที่สามารถเราสามารถวาดจำลองการเคลื่อนที่ของเทรนด์ได้ยกตัวอย่างเช่นกราฟนะครับจุดนี้เคลื่อนที่มาจุดนี้อ่าย่อลงนะครับยกขึ้นย่อลงแล้วก็ขึ้นไปเวลาเราดึงมันออกมาดูเนี่ยเราจะเห็นว่าอ๋อเนี่ยถ้าเราจะเล่นเนี่ยเราอาจจะจะจำลองว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเทรนขาขึ้นหรือเปล่าอืมเราอาจจะใช้จุดนี้นะครับในการ follow ฝั่ง buy อะไรแบบเนี้ยอืมเราจำลองการเคลื่อนที่ของมันมันข้อดีของมันคือ มันสามารถจำลองได้ว่ากราฟเนี่ย มันควรจะเล่นฝั่งไหนเออบางทีเราเห็นแค่นี้เรามึนกราฟใช่ไหมครับเราจับมาวาดเออเราจับกราฟมาวาดเราก็จะเห็นว่าอ๋อถ้างั้นเนี่ยเราเล่นฝั่ง buy น่าจะได้เปรียบกว่านะอะไรแบบนี้นะครับเส้นนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งเส้นที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนนะครับเขียนลงไปเอ่อใช้นะครับใช้ก็คือเส้น path ก็คือเส้นวาด วาดเทรนเนาะไว้วาดเทรนนะครับโอเค อีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นเหมือนกันนะครับอยู่ในเมนูนี้เหมือนกันนะ นะครับก็คืออ่าสี่เหลี่ยมเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยสำคัญมากเพราะมันเอาไว้วาดโซน เอาไว้ตีกรอบสำคัญโซนสำคัญยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่า จุดนี้อ่าจุดนี้นะครับเป็นอ่ากรอบราคาที่เป็นโซนแนวรับแล้วกันเป็น demand แล้วกันนะครับเวลาเราตีกรอบขึ้นมานะครับกราฟก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะเราสามารถปรับสีได้สมมุติเราบอกว่าโซนนี้เป็นโซน demand โซนแนวรับเราอาจจะใช้เป็นแทนด้วยสีฟ้า ส่วน ถ้าเราข้างบนนี้เราบอกว่าจุดนี้เป็นแนวต้านเป็น supply เราอาจจะใช้เป็นสีแดงนะครับเราก็เทสีลงไปให้เขานะครับข้อดีของมันคือมันสามารถเขียนได้ด้วยนะครับเรา double click ไปเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมเลย double click ไปนะครับใส่ชื่อเข้าไปว่า supply zone ก็ได้นะครับหรือแนวต้านก็ได้เป็นต้าน ต้านนะครับเป็นต้านส่วนด้านล่างก็อาจจะเขียนว่าเป็นแนวรับก็ได้ double click เนาะจะแก้อะไรก็ให้ double click เข้าไปนะครับเป็นแนวรับอ่าแบบนี้ อ่ะใส่แบบนี้เข้าไปเราก็จะเห็นว่าอ๋อเนี่ยจุดนี้มีโอกาสเด้งนะครับจุดนี้ก็มีโอกาสเด้งเหมือนกันนะครับมันเห็นไหมว่าเออเส้นนี้ก็เอามาใช้ประโยชน์ในการจำลองว่าเด้งขึ้นเด้งลงนะครับใช้เขียนแผนแล้วกันเนาะสำหรับคนที่มือใหม่เนี่ยยังไม่เคยลองใช้เลยนะครับเอ่อโอเคหลักๆก็จะประมาณเท่านี้นะครับบางคนที่ชอบเขียน เน้นย้ำหรือบันทึก story ลงไปก็ใช้ตัวหนังสือที่เป็น text อย่างนี้นะครับส่วนมากผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับคอมเมนต์หรือเราจะใช้เครื่องหมายคอมเมนต์ก็ได้เนาะคอมเมนต์เช่นจุดนี้น่าสนใจก็คือมีแนวรับ อ่าอาจจะเป็นเขียนว่าแนวรับ ที่น่าจับตามองอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เราอาจจะเทสีไปว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราให้ความสนใจเออที่ราคานี้มันจริงๆมันมีหลายรูปแบบนะครับ เช่น ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ มันจะบอก price label ก็คือมันจะบอกว่า จุดนี้ราคาเท่าไหร่ นี่แบบนี้ สมมติเราจิ้มที่ไปที่ราคานี้ครับ นี่มันจะบอกว่าราคา นี้คือราคาที่เราสนใจจะ buy นี่ราคานี้ หมายความว่าถ้ากราฟย่อลงมา สองห้าเก้าเก้า คือจุดที่เราจะรอ buy แบบนี้ก็ได้นะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่ง นอกจากเครื่องมือนี้จะช่วยเตือนเราว่าจุดนี้ถึงราคาเท่าไหร่นะครับ เราสามารถใช้ TradingView เนี่ยในการแจ้งเตือนด้วยว่าถ้าราคามาถึงสมมุติราคามันกลับมาถึงตรงนี้ เราจะตั้งใจจะ buy ใช่ไหมเราไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอครับ เราใช้การแจ้งเตือนโดยการกดปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ในหน้างานจริง ในหน้างานจริงเดี๋ยวผมให้ดูหน้างานจริงดีกว่า หน้างานจริงนะครับ ในหน้างานจริงเนี่ย เราสามารถกดบวกตรงนี้เข้าไปครับ บวกเข้าไป มันจะบอกว่า add alert นะครับ add alert คือกดเตือนไปว่า เฮ้ย ถ้ากราฟมาถึงจุดราคานี้นะ สมมติราคานี้ ราคานี้นะครับ ช่วยเตือนฉันหน่อยนะครับ เราอาจจะไปใส่คอมเมนต์เข้าไปนะครับ double click เหมือนเดิมนะครับ ใส่คอมเมนต์ message ลงไปว่า จุด buy ก็ได้ เขียนว่าคอมเมนต์ว่า buy ก็ได้ครับ buy เอาโทษที buy แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดราคามันลงมาถึงจริงนะครับ เราอาจจะบอกว่า เฮ้ย เนี่ย จุด buy แล้วนะ อะไรแบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องนั่งเฝ้าจอเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราติดตั้งแอป TradingView บนมือถือด้วย บนแท็บเล็ตด้วย บนคอมด้วย ถ้ากราฟมันถึงจริง เดี๋ยวมันเรียกเราเอง ไม่ต้องนั่งเฝ้านะ ไม่ต้องเสียเวลาชีวิตนะครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า แล้วก็ให้กราฟเนี่ยถึงโซนที่เราสนใจนะครับ ตัวนี้นะ อ่า ถ้าเรามองไม่ใช้เราก็กดกากบาททิ้งเนาะ delete ทิ้งแบบนี้เองนะครับ โอเค มีเมนูอะไรน่าสนใจอีกนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ประมาณนี้ นี้นะครับ เมนูที่สำคัญนะครับ คือ อ่า การ backtest นะครับ การ backtest หรือการ replay แท่งเทียนเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่า อ่า setup ที่เราเทรดเนี่ย มันใช้งานได้จริงไหมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะ backtest นะครับ ก็คือกดปุ่ม replay ตรงนี้ ปุ่ม replay ตรงนี้นะครับ กดอย่างนี้นะครับ แล้วผมแนะนำให้ใช้เมนูอย่างนี้นะ มันจะมีเมนูให้เลือกอย่างนี้นะครับ ก็คือ select bar ก็คือเลือกทีละแท่งนะครับ อ่า select date ก็คือเลือกวันที่ระบุวันเลยว่าเราจะเริ่ม เราอยาก backtest ในเดือน อ่า January อย่างเงี้ยนะครับ วันที่ สิบสอง เราใส่ลงไปแล้วก็ select มันจะพาเราไปที่กราฟจุดนั้นเลย อืม มันจะพาเราไปที่กราฟจุดนั้น เราอาจจะ reset นิดนึงนะครับ พอดีกราฟมันอยู่ตรงนี้ อืม ตรงเนี้ย วันนั้นเนี่ย หมายถึงว่าวันที่ วันศุกร์ที่ สิบสอง นะครับ เวลาเที่ยงคืนกราฟอยู่ตรงนี้ อย่างเงี้ย คือเรา เรา back มานะครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่งมันดีมาก ผมเรียกว่า random bar random bar ก็คือ เรากดไปเลยครับ เดี๋ยวเขาจะสุ่มกราฟให้เราเองนะครับ แล้วเราก็เอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ย มาลอง test ดูว่าวิธีคิดของเราเนี่ย มันถูกไหม อ่า เดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันนะครับ อ่า ทีนี้ พอมันสุ่มมาให้เราครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยน time frame เพื่อดูว่า กราฟเนี่ย มันตรงกับ setup trade เราไหม สมมติเราบอกว่า เฮ้ยเนี่ยเทรนเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะ มันมีแนวรับอยู่ตรงนี้อ่ะเราลองเอาใช้เส้นที่เราตั้งต้นมานะครับ มาลองใช้ดู ตรงนี้เป็นเส้นแนวรับเราจะแปะลงไป รับเป็นแนวรับของ time frame day ใช่ไหมเราก็เรียกใช้ของ time frame day แบบนี้นะครับ ผมตั้งค่าไว้อย่างนี้นะ โอเค ทีนี้ไปดูต่อ time frame สี่ชั่วโมงย่อยลงมามีอะไรน่าสนใจไหม สี่ชั่วโมงบอกว่าจุดนี้ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะครับ จุดนี้ โอเค กราฟย่อลงมาเฉยๆนะครับ ไปดู หนึ่ง ชั่วโมงกัน หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง โอเค หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราตีโซนเป็นนะครับ จุดนี้มันจะเรียกว่าจุด demand zone เนาะ ที่กราฟย่อลงมาชนนะครับ เราก็จะ ตีเป็นสีฟ้าไว้ อ๋อ กราฟชน demand zone ใช่ไหม กราฟมีโอกาสเด้งขึ้น ถ้ากราฟมีโอกาสเด้งขึ้นครับ เราอาจจะไปมอง time frame ย่อย เช่น time frame สิบห้า นาทีคือจุดเข้าเราสมมตินะครับ นี่คือจุดเข้าเรา time frame สิบห้า นาที เราเห็นว่า กราฟแท่งนี้ชนะเนื้อชนะไส้ไปเรียบร้อยแล้ว กราฟน่าจะวิ่งขึ้นไปต่ออ่าไปหาแนวต้าน ไปหาจุดอะไรแบบนี้นะครับ จุดอย่างนี้อาจจะมองว่าจุดนี้เป็นจุด supply zone แบบนี้ อ๋อ ลืมไปว่าไอ้อย่างนี้ก็ตั้งค่าบันทึกได้นะ สมมติว่าเราจะเรียกใช้นะครับ อย่างผมเนี่ยตั้งค่าไว้นะครับ ก็เซฟว่าเราวาดไว้ว่ายังไงสีอะไรนะครับ อย่างผมก็จะเรียกใช้เป็น supply zone ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้าผมจะเรียกใช้เป็น demand zone demand zone มันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าแบบนี้นะ อย่าลืมไปตั้งค่าเป็นแบบของเราเองด้วยนะ ทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยเนี่ยกราฟมันต้องขึ้นต่อนะครับ วิธีคิดเราคือ เราก็จำลองว่าถ้าเราจะ buy ราคานี้ ราคานี้สมมติตรงเส้นนี้นะ ตรงเส้นนี้ราคา สองสี่ เก้าหกจุดเก้าสอง เราก็เอาจุดนี้ครับมาวาง ไอ้ตัวนี้นะครับ วิธีวางเนี่ยเราต้องไม่วางทับลงมาอย่างนี้นะ คือเราต้องวางก่อนแท่งเทียนหนึ่งแท่ง แบบนี้ คือกราฟจริงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ กราฟจริงอยู่ตรงนี้ กราฟที่เราจะใช้ในการ backtest ต้องวางหน้าแท่งเทียนหมายความว่า แท่งถัดไปเนี่ยเวลาเขาจะลงมารับเราให้มันเหมือนจริงเนาะเราจะเข้าออเดอร์ในอนาคตก็คือให้มันมารับได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับโอเคจุด เอส แอล เราอาจจะบอกว่าเฮ้ย เอส แอล เนี่ยเอาไว้หลังไส้ได้ไหมเนี่ยหลังไส้ เพราะว่าเราอยากยอมแพ้แค่ตรงนี้พอนะครับ ที พี เราอาจจะบอกว่า ที พี ตรงนี้มาคำนวณดูก่อนระยะผลตอบแทนก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับแพ้เสียหนึ่งได้ได้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับอาจจะมองงี้นะครับแล้วก็ follow ไปทีนี้ วิธีการให้กราฟวิ่งเนี่ยผมแนะนำว่าให้เรากด next ไปทีละแท่งดีกว่าถ้าเรากด play นะครับอ่าสมมติกด play มันสามารถปรับได้ว่าให้กราฟวิ่งเร็ววิ่งช้านะสมมติกด play นะครับกราฟมันก็จะค่อยๆวิ่งเองแบบนี้มันก็เร้าใจดีแหละนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ได้เรียนรู้เนี่ยเราควรกด next ทีละแท่งแบบนี้ กด next นะครับทีละแท่งทีละแท่งทีละแท่งไปอย่างนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าเออถ้าเกิดหน้างานจริงเราอยู่ในกราฟที่มันยังวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยเรามีอะไรที่เราจะปรับเปลี่ยนไหมเออจะออกกลางทางไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับลอง next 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 อย่างนี้ดูคลิกมือนะคลิกไปทีละครั้งนะครับอ้าวอ้าว ลองดูสิ ตึ๊ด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 อ่ามา อันนี้ก็คือยังดวงดีนะครับ กราฟยังขึ้นต่อบางคนเฮ้ยทนไม่ไหวแล้ว ระยะที่เราได้เนี่ย เราสามารถใช้เครื่องมือไม้บรรทัดเนี่ยมาวัดดูว่าจากจุดที่เราเข้าตรงนี้ถึงตรงเนี้ยมันวิ่งขึ้นไปขึ้นไปกี่จุดนะครับ มันก็จะโชว์ให้เราเห็นว่า แปดร้อยสามสิบเอ็ด จุดจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะ บางคนก็โอ๊ยพอใจแล้วโดดออกแล้วนะครับ อ่ะ เน็กเน็กเน็กไป รอดไหมเนี่ย เน็ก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 ไปเรื่อยๆนะครับ สมมติว่าเราก็ลองตามแผนดูว่าเราอยู่เนี่ยจากจุดเข้าเนี่ยจนถึง ที พี เนี่ย มันใช้เวลานานแค่ไหนบางคนก็รอไม่ไหวนะครับ โดดออกก่อนก็มี อ่ะอย่างนี้ก็ลองรอดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะสมมติว่ามัน ที พี นะ สมมติว่ามัน ที พี นะครับ ตรงนี้ เราก็ ดูเราสามารถวัดวันเวลาได้ด้วยว่ามันใช้เวลากี่วัน กี่นาที กี่ชั่วโมงในการจากจุดที่เราเข้าคือจุดนี้นะ จุดนี้คือจุดที่เราเริ่มต้นเข้า มาจนถึงตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ เราใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ มันจะขึ้นมาบอกว่า หนึ่งวัน สิบห้า ชั่วโมงนะครับ แท่งเทียนสิบห้านาทีวิ่งไป หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แท่ง โอเค ก็คือ โอ้โห รอนานหน่อยแต่ก็ ที พี อะไรแบบนี้นะครับ มันทำให้เวลาเราเทรดจริงเนี่ย เรามั่นใจว่าเราจะอยู่รอกราฟได้ ทั้งที่บางทีเรารู้นะว่ากราฟเนี่ยมันต้องวิ่งขึ้นมาตรงแนวต้านใช่ไหม ตรง supply ใช่ไหม แต่ ใจเราเนี่ยมันทนไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราไม่เคยฝึกเลย ไม่เคยซ้อมเลย มันเลยทำให้เราเนี่ยอยู่ไม่ทน พออยู่ไม่ทนเนี่ย ก็สุดท้ายเปิดเปิดปิดปิดก็วนลูปวนอ่างอยู่งั้นนะครับ การ backtest มันจึงช่วยให้เราเนี่ย ได้เรียนรู้ระบบเทรดตัวเองนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยกราฟยังขึ้นอยู่ ชนแนวต้านเดี๋ยวรอมันย่อแล้ว buy ใหม่อ่ะสมมติรอมันย่อลงมาแล้วเราจะ buy ขึ้นใหม่ๆนะครับ เราอาจจะใช้แบบนี้ครับ อาจจะรอย่อมาที่ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกราฟย่อมันนี้เราจะ buy เลยที่ตรงนี้ ผมส่วนมากผมจะใช้เป็นสีฟ้าเนาะถ้าเป็นแนวรับนะครับ ใช้เป็นสีฟ้า buy ตรงนี้ เอส แอล รับไหวแค่ ห้าร้อย จุด สมมติเราบอก เอส แอล เราได้แค่ ห้าร้อย จุด ก็ดูที่ตัวเลขเนาะ ตัวเลข ห้าร้อย นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ ห้าร้อย จุดเป๊ะๆนะครับ ที พี ที พี เท่าเดิม อ่ะ จุดเดิม อาร์ อาร์ เราจะได้ หนึ่งต่อสองจุด อ่า หนึ่งต่อ สองจุดห้า นะครับ แพ้เนี่ยเสียแค่ หนึ่ง ได้ได้ สองจุดห้า แต่ว่ามันก็อยู่ที่จำนวนหลอตที่เราเปิดใช่ไหม สมมติเราเปิด หนึ่ง หลอตเราจะเสีย ห้าร้อย เปิด ศูนย์จุดหนึ่ง เสีย ห้าสิบ เปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เสีย ห้า ดอลลาร์ ถ้าได้ก็จะได้ตามที่ระยะมันคือ หนึ่งพันสองร้อย จุดเนาะ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับ อ่ะ ลองดูลองเน็กดูซิว่า รอดหรือร่วงนะครับ อ้าว กราฟลงมาชนแล้ว เด้งขึ้น อ้าว อันนี้ ที พี นะครับ ที พี นะ เฮ้ย ทำไมมัน ที พี บ่อย อันนี้คือผม ผมไม่ได้คิด setup อะไรนะ ผมก็แค่เทรดไปตาม อ่า ตามหน้ากราฟเฉยๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ backtest ให้ดู ไม่ได้จำลองสถานการณ์เลยนะ แค่ทำให้ดูว่า อ๋อ ถ้าเราฝึกวางออเดอร์ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามัน ที พี เนี่ย มันก็จะขึ้นมาที่สุดปลายตรงนี้เนาะ มันก็สรุปรวมให้เราว่าเรา ที พี แต่ถ้าเรา เอส แอล เนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยครับ สีแดงทะลุออกมาอย่างเงี้ย เออ มันก็จะ เอส แอล แบบนี้นะครับ โอเค นี่คือการใช้ TradingView นะครับ ซึ่งผมอยากบอกว่า เราทุกคนเนี่ยที่ฝึกเทรดกันเนี่ยจำเป็นนะครับจำเป็นมากๆที่เราจะต้องใช้งาน TradingView เนาะเพราะว่า ให้เราไปนั่งเฝ้ากราฟเนี่ยนั่งดูกราฟอย่างเดียว นั่งดูกราฟ แล้วนั่งรอคอยว่ากราฟจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับสุดท้ายเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมันสู้กับการที่เรา forward test ก็ได้นะ forward test แต่ไม่ต้องลงเงินจริงอะคำนวณดูก่อนถ้าเรายอมแพ้สักสุดไส้เลยอ่ะสมมติเนี่ยยอมแพ้สักสุดไส้เลย ที พี อาจจะ แนวรับตรงนี้ไหมแนวรับตรงนี้อ่าอย่างตรงนี้ อ่าได้ อาร์ อาร์ เท่าไหร่เราก็ลองฝึกถือดูด้วยด้วย การจำลองแบบนี้นะครับใน TradingView เพราะว่า เอ็ม ที ไฟว์ หรือว่า เอ็ม ที โฟร์ ของเราเนี่ยมันทำไม่ได้เนาะมันมันฝึกไม่ได้ฉะนั้นเราต้องใช้ TradingView นะครับเสียเดือนละประมาณ หกเจ็ดร้อย เองมั้งเนาะประมาณ เจ็ด หกเจ็ดร้อย เองซึ่งมันทำให้การเทรดของเราเนี่ยแม่นยำขึ้นนะครับหรือสิ่งที่เราเรียนมาเรารู้จริง หรือไม่จริงโค้ชคนนี้สอนถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ยเราสามารถเอาระบบการเทรดของเขาเนี่ยมา backtest ได้เลยอย่างที่ผมสอนเองหลายๆคนก็เอาไปฝึกดูได้เลยว่าเอ้ยผมโม้หรือเปล่าวิธีเข้ามันถูกต้องหรือเปล่าลองเอาไป test ดูนะครับซึ่งเราจะทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ เบื้องต้นคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะโอ้ลืมไปนะครับจริงๆ มันมีหลายเมนูนะแต่ว่าหลักๆผมใช้แค่นี้จริงๆนะครับแท่งเทียนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบเป็นเส้นก็ได้นะครับคำว่าเปลี่ยนเป็นเส้นก็คือจากแท่งเทียนให้กลายเป็นเส้นอ่ายกตัวอย่างเช่น อ่าเดี๋ยวผมปิดอันนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นแบบนี้ เราจะเห็นว่าอ่า จากแท่งเทียนเนี่ยเราจะได้มองเห็นเทรนมันชัดๆเนาะว่าอ๋อเนี่ยมันมีการลงมาแบบนี้เนี่ยกราฟมันก็น่าจะลงต่ออะไรแบบนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ หรือเราไม่ถนัดก็กลับมาเป็นแท่งเทียนเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ โอเคเป็นลักษณะอย่างนี้ทีนี้ โอเคอ่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่หลายๆคนก็ใช้งานกันคือ indicator indicator คือเครื่องมือนะครับเราก็ลองไปใช้ดูว่าเราชอบอะไรเออเราชอบอ่าเครื่องมืออะไรบางคนก็ชอบ อาร์ เอส ไอ นะครับ Relative Strength Index นะก็คือถ้าชอบก็ลองกดมาใช้ดูแต่ว่าผมปรับไม่เป็นเพราะผมไม่ใช้ indicator นะก็ลองไป ลองไปปรับใช้กันดูนะครับก็ประมาณนี้แหละ TradingView นะครับถ้ามีตรงไหนสงสัยนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปหรือว่าที่เพจ ที่ Facebook ก็ได้เนาะนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับขอให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้นะครับแล้วก็โชคดีกับการเทรด ที พี ทุกๆออเดอร์นะครับโชคดีครับ